ชื่อไอนะคะ อายุก็ <laughs> เป็นคนไข้ที่นี่หลายปีแล้วค่ะจำไม่ได้ค่ะตั้งแต่มาใหม่ๆเลย 3-4 ปีแล้วมั้งคะ ค่ะทำ Ulthera ดีจริงๆค่ะ เพราะมันดูเป็นธรรมชาติมาก แล้วที่สำคัญคือกรอบหน้าแบบคือมันชัดอะหน้ามันเล็ก คือจริงๆพี่ก็ไม่ได้ผอมมากนะ ทุกคนก็จะทักว่าพี่ผอม คือเพราะว่ากรอบหน้ามันชัด แล้วทำให้หน้ามันเล็ก ดีค่ะดีมากประทับใจมากแล้วยิ่งมีความรู้สึกว่าหน้าตามันดูสดใสขึ้นเพราะตามันแบบเบิกเขาเรียกว่าไงเดียมันไม่ตกอะแล้วมันดูเป็นธรรมชาติเวลาเรายิ้มเราก็มีความรู้สึกว่าหน้าสดชื่นขึ้น ใช้ชีวิตปกติแต่งหน้าพบเจอผู้คนก็ไม่มีใครจะรู้ว่าพี่ไปทำอะไรมาอย่างเงี้ยค่ะ อย่าหยุดสวยอย่างเงี้ยพี่ก็พยายามเลือกเฟ้นคัดสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเอง Morying Clinic ตัวจริงที่ไอเลือกค่ะ